นี่นะครับอีกร้อยเมตรเราก็ถึงบริเวณลานจอดรถแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ปกติก็จะมี ชาวพุทธมาชมทัศนียภาพความงามความอลังการนะครับของวัดถ้ำผาเกิ้ง แต่วันนี้ก็คงไม่มากเท่าไหร่ เห็นไหมครับความยิ่งใหญ่อลังการของ องค์พระพุทธรูปนะครับแล้วก็ การรูปปั้นพญานาคนะครับที่ มีความอลังการยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจอดรถแล้วเราจะลงไปดูงานศิลปกรรมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้น บันไดนะครับที่จะขึ้นไปบน ใต้ฐานองค์พระนะครับ สังเกตความอลังการนะครับ ของรูปปั้นองค์พญานาคนะครับ รูปปั้นที่มีความละเอียด และก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัว พื้นที่ของอำเภอเวียงเก่านะครับ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับบรรยากาศเต็มไปด้วย เมฆหมอกนะครับ ความยิ่งใหญ่ของ องค์พระพุทธรูปครับ ครับหลังจากที่เราชมบรรยากาศ ภายใน พระอุโบสถซึ่งเป็นฐานพระ มหาเศรษฐีนวโกฏแล้วนะครับ เราก็มาเดินออกมาทางประตูทางด้าน ทิศเหนือนะครับก็จะ มาพบกับรูปปั้นพญานาคนะครับ และก็ พระพุทธเจ้าน้อยนะครับ สังเกตได้จากความ ละเอียดละออของ งานปั้นนะครับ มีความละเอียด สวยงามมากนะครับ ความยาว รวมทั้งหมดส่วนโค้งทั้งหมดนี่ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้นะครับ ตั้งแต่เศียรจนถึง หางขององค์พญานาคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับตรงบริเวณทางขึ้นองค์ พระพุทธเจ้าน้อยนะครับก็จะมีรูปปั้นของ ปู่พญานาคศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ซึ่งการก่อสร้างก็ยังไม่ได้ เสร็จสมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าองค์ ฐานพระพุทธเจ้าน้อยนั้นยัง อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ นะครับ ถือเป็นสถาปัตยกรรม ทางศาสนาและความเชื่อที่มีความ ยิ่งใหญ่อลังการ อีกแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วัดพระนอนงามหรือวัดป่ากิตติยานุสรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถนะครับแล้วก็ลงไป ไหว้ พระเกศแก้วจุฬามณีนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เดี๋ยวเราจะเดินไปชม บรรยากาศ พระนอนงามนะครับ บริเวณ จุดที่ มองมาจาก ถนนนะครับ ว่าจะมีความสวยงามเพียงใดนะครับเพราะว่า วัดป่ากิตติยานุสรณ์นี้นะครับ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง ว่าวัด พระนอนงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับ เห็นความอลังการงดงาม ขององค์พระพุทธไสยาสน์แล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับอยู่ริม ฝั่งถนนสาธารณะนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศดีฝนตกรินปรอยๆนะครับ ก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับ มาสักการะบูชา องค์พระนอน อยู่บ้างพอสมควรนะครับ จากที่ไป ชมทัศนียภาพที่บ่อน้ำด้านหน้าบริเวณพระนอนงามแล้วนะครับเรากลับมาที่บริเวณ เจดีย์พระเกศแก้วจุฬามณีนะครับ บรรยากาศมีความสวยงามมากนะครับการประดับประดา ตกแต่งไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ต่างๆนะครับ และก็แท่น พระธรรมจักรต่างๆองค์พระยานาคนะครับมีความ ละเอียดละออ สวยงามมากครับ พระนอนงามนี้มีอีกชื่อหนึ่งคือพระพุทธ ไสยเมตตา ครับเราเดินลอดใต้ฐานพระอุโบสถที่ประดิษฐาน พระนอนงามนะครับออกมาบริเวณ สะพาน พญานาคนะครับ เราก็จะมาพบ บริเวณถนนสาธารณะในตอนแรกนะครับที่มีน้ำพุ นะครับ ถนนสาธารณะที่เดิน ทางมาเข้าทางประตูด้านหน้าวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปลา เรากำลังเดินทางไปที่วัดแก้วจักรพรรดิ นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะถึงแล้วครับมี คนนำทางบอกว่าอีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
นะครับ เลี้ยวขวาเบิ้ลนะครับ
ทำไมไปทางเล็กๆอ่ะ
นะครับมีทางเข้านะครับ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย หน้าทางตะวันออก
เกี่ยวกับตำนานพระพุทธรูปปางจักรพรรดินี้นะครับ เป็นปางที่สมเด็จพระพุทธเจ้านะครับ ได้ปราบพระเจ้าชมพูบดีนะครับซึ่งพระเจ้าชมพูบดีนี้มีอาวุธวิเศษอยู่สามอย่างคือรองเท้า ธนู นะครับและก็พระขันนะครับ ไปต่อสู้กับ พระเจ้าพิมพิสารนะครับแต่พระเจ้าพิมพิสารนั้นสวดมนต์อยู่ จึงทำอะไรไม่ได้นะครับต่อมาได้ประกาศว่า จะไปฆ่าพระเจ้าพิมพิสารภายในเจ็ดวันพระพุทธเจ้าก็เลยต้องแปลงพระวรกาย เป็นพระจักรพรรดินะครับแสดง อิทธิฤทธิ์และแสดงธรรมให้กับ เจ้าชมพูบดี จนพระเจ้าชมพูบดีอาวุธวิเศษทำอะไรไม่ได้นะครับสุดท้ายนะครับพระเจ้าชมพูบดีก็บรรลุในธรรมเป็น พระอรหันต์โสดาบันนะครับ